ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ฝ่าวิถีเซียนยุทธบทที่ สี่สิบห้า ทำลายเก้าวิถีแห่งสัจธรรม ทั่วร่างของหวังเยี่ยนเฟิงหมุนวนไปด้วยกลิ่นอายพลังธาตุแท้อันเข้มข้น เขาไม่รอให้หลินหมิงก้าวขึ้นมาบนเวทีจนเสร็จสิ้นด้วยซ้ำก่อนจะแผ่เสียงคำราม ดาบยาวสามฟุตในมือเริ่มเปล่งแสงจากอักขระที่สว่างไสวมีอักขระทั้งหมดสิบตัว โดยเก้าตัวเป็นอักขระสีเขียวที่ควบแน่นจากพลังธาตุแท้ของหวังเยี่ยนเฟิง และตัวสุดท้ายมาจากสัญลักษณ์อักขระที่สลักไว้โดยอาจารย์ค่ายกล วิชาดาบเก้าวิถีแห่งสัจธรรมเป็นวิชาประจำตระกูลที่มอบให้แก่ผู้นำตระกูลหวังหลังจากสร้างความดีความชอบทางการทหารครั้งใหญ่ ปฐมโอรสวรรค์แห่งอาณาจักรเทียนอวินได้ประทานวิชานี้ให้แก่ตระกูลหวังแห่งเมืองเยี่ยวลู่เพื่อให้สืบทอดและศึกษาต่อกันมา หวังเยี่ยนเฟิงคนนี้อาศัยเพียงการบ่มเพาะขั้นฝึกกายระดับสามช่วงต้นก็สามารถไปถึงขอบเขตที่สร้างอักขระได้ถึงเก้าตัว แม้จะเป็นอักขระสีเขียวระดับพื้นฐานที่สุดแต่มันก็น่าประทับใจมาก เหล่าอาวุโสที่เฝ้าดูต่างวิพากษ์วิจารณ์ขณะชมการต่อสู้ พวกเขามีประสบการณ์โชกโชนและสามารถระบุวิชายุทธระดับและที่มาของหวังเยี่ยนเฟิงได้อย่างง่ายดาย เก้าวิถีแห่งสัจธรรมจะแสดงพลังที่แท้จริงออกมาได้หากใช้ร่วมกับอาวุธระดับหายาก ลูกหลานตระกูลขุนนางเหล่านี้อยู่ในสนามแข่งขันที่ต่างจากคนอื่นจริงๆ พวกเขามีวิชายุทธสืบทอดทางสายเลือดและยังมีสมบัติที่มีมูลค่าหลายพันตำลึงทอง เมื่อเทียบกับนักสู้สามัญชนแล้ว พวกเขามีแต้มต่อดีกว่ามาก หลินหมิงกำลังตกอยู่ในอันตราย เขาเป็นแค่เด็กธรรมดา เขาจะมีวิชายุทธแบบไหนกันที่จะมาต้านทาน เก้าวิถีแห่งสัจธรรม ได้ บนเวที ดวงตาของหลินหมิงเป็นประกายเจิดจ้าขณะมองไปยังอักขระสีเขียวบนดาบของหวังเยี่ยนเฟิง ก่อนที่จะศึกษาทักษะอักขระเขาต้องศึกษา สูตรกฎแห่งวิญญาณ และพัฒนาความสามารถในการควบคุมพลังวิญญาณของตัวเองก่อน หลินหมิงได้ศึกษาสูตรกฎแห่งวิญญาณระดับสูงสุดอย่าง เคล็ดวิชาจิตข่มขวัญ ด้วยเหตุนี้เขาจะมีความไวต่อการไหลเวียนของพลังธาตุแท้ภายในสมบัติหายากหรือวัตถุต่างๆอย่างยิ่ง ตราบใดที่เขาแผ่พลังวิญญาณออกไป เขาสามารถเข้าใจทุกสรรพสิ่งได้อย่างชัดเจน ข้าสัมผัสได้ว่าหวังเยี่ยนเฟิงกำลังใช้ทักษะยุทธบางอย่าง แม้ข้าจะรู้สึกถึงมันได้ แต่ข้าก็ไม่ได้คุ้นเคยกับทักษะยุทธนัก ไม่มีทางเลยที่ข้าจะหาจุดบกพร่องของมันเจอ แต่ถ้ามองในแง่ของทักษะอักขระและอุปกรณ์สวมใส่ อาจจะไม่มีใครในอาณาจักรเทียนอวินนี้เข้าใจพวกมันได้ดีไปกว่าข้า ข้าสามารถระบุจุดอ่อนภายใต้การไหลเวียนของพลังธาตุแท้ได้อย่างชัดเจน ขณะที่หลินหมิงกำลังครุ่นคิด หวังเยี่ยนเฟิงก็กระชับดาบแล้วพุ่งเข้าใส่ทันที เขาต้องการปิดระยะและใช้วิชายุทธประจำตระกูลจัดการกับตัวปัญหาที่ชื่อหลินหมิงภายในไม่กี่กระบวนท่า เพื่อสร้างชื่อเสียงให้แก่ตนเอง พลังธาตุแท้รวมตัวกันที่ดาบยาวจนมันส่งเสียงหวีดหวิวแหลมคมนี่คือข้อดีของการใช้สมบัติเมื่อพลังธาตุแท้ถูกรวมศูนย์มันจะเสริมสร้างภาพลักษณ์อันน่าเกรงขามและพละกำลังทำให้นักสู้ที่ไม่มีสมบัติใช้จะรู้สึกว่าตนเองไร้ทางต่อต้านเพราะต่อให้พยายามจะใช้พละกำลังเข้าสู้ อาวุธของพวกเขาก็อาจจะหักสะบั้นลงตั้งแต่การปะทะครั้งแรก หลินหมิงเตรียมตัวตายได้ หวังเยี่ยนเฟิงตะโกนก้องขณะที่สัญลักษณ์ทั้งเก้าบนดาบเริ่มส่องแสงสีเขียวเจิดจ้าทันทีที่ดาบฟาดฟันลงมาแรงกดดันจากคมดาบอันมหาศาลก็พุ่งเข้าใส่ไหล่ของหลินหมิงรูม่านตาของหลินหมิงขยายกว้างเท้าทั้งสองข้างถีบพื้นอย่างแรงจนร่างพุ่งออกไปราวกับสายฟ้า ตูม ดาบของหวังเยี่ยนเฟิงสับลงบนพื้นแรงระเบิดทำให้เศษหินกระเด็นว่อนไปในอากาศเวทีหินสีน้ำเงินนี้ได้รับการเสริมพลังจากอาคมเวทและแข็งแกร่งดั่งเหล็กกล้าแต่กระนั้นคมดาบของหวังเยี่ยนเฟิงก็ยังฟันลงไปลึกถึงครึ่งฟุต พลังของการจู่โจมครั้งเดียวนี้รุนแรงเกินไปจริงๆแม้ดาบจะไม่โดนตัวแต่หวังเยี่ยนเฟิงก็ไม่ได้รู้สึกผิดหวังเขากลับระเบิดหัวเราะออกมาหลินหมิง เจ้าคิดจะแข่งความเร็วกับข้างั้นหรือ ไม่เพียงแต่จะมีพละกำลังเทพประทานติดตัวมาบ้างแต่ดูเหมือนความเร็วของเจ้าก็ไม่เลวเหมือนกันแต่น่าเสียดายนัก ที่เจ้าไม่มีวิชาท่าร่างแม้แต่อย่างเดียว ความเร็วหรือ คนกระจอกอย่างเจ้าคิดจะมาเทียบกับข้าหวังเยี่ยนเฟิงได้ยังไง ทันทีที่เขาพูดจบท่าเท้าของหวังเยี่ยนเฟิงก็เปลี่ยนไปร่างกายของเขากลายเป็นภาพติดตาที่พร่าเลือนจนจับทิศทางไม่ได้ เก้าเจ็ดสิ้นหวัง วิชาท่าร่างประจำตระกูลหวัง นี่คือหนึ่งในวิชาลับของตระกูลหวังในเจ็ดเก้าสามารถปรากฏตัวและหายตัวได้ตามใจปรารถนาความเร็วของมันเหนือกว่าภูตผีปีศาจตระกูลขุนนางเก่านี่ทำให้คนอิจฉาได้จริงๆอาวุธก็ได้กว่าวิชายุทธก็ได้กว่าท่าร่างก็ได้กว่าและมันจะไปสู้กันได้ยังไง ขณะที่ผู้คนกำลังคุยกันหวังเยี่ยนเฟิงเคลื่อนที่เจ็ดเก้าและมาปรากฏกายข้างตัวหลินหมิงในทันทีเส้นแสงสีเขียวเจิดจ้าปรากฏขึ้นอีกครั้งขณะที่อักขระทั้งเก้าสั่นไหวด้วยพลังธาตุแท้ดาบฟาดฟันลงมาที่แขนของหลินหมิง การฆ่าคนระหว่างการประลองที่สำนักยุทธเจ็ดแก้ล่านั้นผิดกฎหมายมิฉะนั้นจะได้รับบทลงโทษที่รุนแรงดังนั้นหวังเยี่ยนเฟิงจึงเลือกฟันที่แขนของหลินหมิงแม้ท่านี้จะไม่ถึงแก่ชีวิตแต่มันสามารถทำให้กระดูกหักและเส้นเอ็นขาดสะบั้นได้ ต่อให้มียาชั้นยอดมารักษากระดูกและสมานกล้ามเนื้อแขนข้างนั้นก็จะพิการไปเกือบหมดและจะขัดขวางการบ่มเพาะในภายหน้าอย่างรุนแรง นี่คือคมดาบที่แฝงไปด้วยความอาฆาตมาตร้ายอย่างที่สุด หวังเยี่ยนเฟิงยกยิ้มอย่างหยามเหยียดในใจจะไม่ใช่ผู้มีพรสวรรค์หรอกหรือ งั้นข้าจะตัดเส้นทางพรสวรรค์ของเจ้าทิ้งเสียดูซิว่าเจ้าจะยังกล้ามาต่อกรกับข้าได้อีกไหม นี่คือเป้าหมายของคมดาบนี้และเขาไม่เห็นเหตุผลแม้แต่น้อยที่จะพ่ายแพ้ ทว่าในตอนนั้นเองหลินหมิงก็คำรามลั่นหมุนตัวบนปลายเท้าอย่างดุดันแล้วพุ่งหมัดออกไป มันเป็นหมัดที่ดูเรียบง่ายไม่มีลูกเล่นแต่นำพาพละกำลังอันหนักหน่วงไม่ต่ำกว่า สามพัน จิน ปัง กึ่งกลางของหมัดปะทะเข้ากับสันดาบของหวังเยี่ยนเฟิงนี่คือจุดอ่อนเพียงจุดเดียวที่หลินหมิงค้นพบในอาวุธชิ้นนี้เป็นจุดที่พลังธาตุแท้อ่อนแอและปั่นป่วนที่สุด ด้วยความเร็วในการกวัดแกว่งดาบของหวังเยี่ยนเฟิงความยากในการต่อยให้โดนจุดที่แม่นยำขนาดนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยหากไม่ใช่เพราะหลายปีที่หลินหมิงใช้เวลาไปกับการล็อกกระดูกและขัดเกลาความแม่นยำจนทุกการเคลื่อนไหวกลายเป็นความทรงจำที่ฝังลึกในกล้ามเนื้อแล้วล่ะก็ ต่อให้เขามองเห็นช่องโหว่ในสัญลักษณ์อักขระได้มันก็คงไร้ประโยชน์ ในชั่วพริบตานั้นหวังเยี่ยนเฟิงรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนปั่นป่วนของพลังธาตุแท้ที่ส่งผ่านมาตามร่างกายขณะที่การไหลเวียนพลังในดาบถูกขัดจังหวะหากการรวมศูนย์ของพลังธาตุแท้ในดาบเปรียบเสมือนงูหยกมรณะหมัดของหลินหมิงก็คือขวานที่สับลงตรงกลางลำตัวของงูที่ระยะเจ็ดนิ้วพอดี เป็นไปได้ยังไง ทันทีที่การไหลของพลังธาตุแท้หยุดชะงักหวังเยี่ยนเฟิงรู้สึกเจ็บปวดไปทั่วร่างขณะที่กระแสเลือดสูบฉีดอย่างบ้าคลั่งจนน่ากลัวก่อนที่เขาจะทันได้ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลินหมิงก็วาดขาเตะเข้าใส่ศีรษะของหวังเยี่ยนเฟิง ตลอดเวลาหลายปีหลินหมิงฝึกฝนขาของเขากับตอไม้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันพละกำลังอันเรียบง่ายของการจู่โจมนี้ถูกหล่อหลอมมาด้วยความเจ็บปวดอันยาวนานที่บรรเทาลงได้ด้วยหญ้าด้วยเหล็กเท่านั้น นี่คือความแข็งแกร่งอันน่าหวาดหวั่นที่สร้างขึ้นจากการฝึกเคล็ดวิชาต่อสู้เส้นชีพจรเทวโกลาหล มันไม่ต่างอะไรจากการระเบิดของพลังงานบริสุทธิ์ ขาของหลินหมิงราวกับหางมังกรที่ฟาดออกไปแต่หวังเยี่ยนเฟิงเองก็พอมีฝีมือแม้สมองจะมึนงงแต่เขาก็ยังฝืนยกแขนขึ้นมาป้องกันลูกเตะของหลินหมิงได้ทัน อย่างไรก็ตามเมื่อลูกเตะของหลินหมิงปะทะเข้ากับแขนของหวังเยี่ยนเฟิงหวังเยี่ยนเฟิงรู้สึกราวกับถูกแท่งเหล็กหนาทึบฟาดเข้าใส่แขนของเขาไร้ความรู้สึกในทันทีและเกือบจะหมดสติไปจากแรงกดดันนั้น หัวใจของหวังเยี่ยนเฟิงสั่นสะเทือนพลังที่ผิดมนุษย์นี่มันอะไรกัน เหล่าอาวุโสที่นั่งดูอยู่ต่างก็ตกตะลึงกับจังหวะการต่อสู้ที่เปลี่ยนไปหมัดที่ดูเรียบง่ายนั้นไม่เรียบง่ายเลย ผู้สมัครที่รับชมอยู่อาจจะไม่สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติแต่เหล่าปรมาจารย์ขอบเขตหลังสวรรค์โฮเทียนเหล่านี้สามารถจับความลึกลับเบื้องหลังความหมายของหมัดอันเรียบง่ายนั้นได้อย่างง่ายดาย หลินหมิงคนนี้ทำสิ่งนี้ได้อย่างไร แรงเตะส่งร่างหวังเยี่ยนเฟิงกระเด็นถอยหลังไปกลางอากาศก่อนที่เขาจะทันได้ตั้งตัวเขาก็มองเห็นภาพหลินหมิงพุ่งเข้าประชิดตัวในทันที ไม่ดีแล้ว เก้าเจ็ดสิ้นหวัง หวังเยี่ยนเฟิงถีบเท้าด้วยวิชาท่าร่างร่างกายของเขาขัดต่อกฎฟิสิกส์อย่างสิ้นเชิงขณะที่เขาหักหลบไปด้านข้างและรอดพ้นจากหมัดของหลินหมิงมาได้แต่ด้วยการเปลี่ยนทิศทางอย่างกระทันหันประกอบกับอาการบาดเจ็บก่อนหน้า หวังเยี่ยนเฟิงไม่สามารถควบคุมพลังธาตุแท้ที่บ้าคลั่งในร่างกายได้อีกต่อไปเขาพ่นเลือดออกมาคำโตครั้งนี้ความตื่นตระหนกเริ่มกัดกินหัวใจของเขา เดิมทีเขาคิดว่าพละกำลังของเขาถูกลดทอนลงในหอคอยวิจิตรเพราะก้าววิถีแห่งสัจธรรมอ่อนกำลังลงจึงทำให้เขาไปถึงเพียงชั้นที่สี่และตายตกไปพร้อมกับสัตว์ร้ายเขาคิดว่าถ้าเพียงแต่มีดาบหายากเล่มนี้อยู่กับตัว เขาจะก้าวเข้าสู่ชั้นที่ห้าได้อย่างง่ายดายและฆ่าสัตว์ร้ายที่นั่นได้มากมายแต่ตอนนี้เขากลับถูกหลินหมิงกดดันอย่างหนักขนาดนี้เชียวหรือ เช่นนั้นแล้วหลินหมิงในตอนนั้นจะฆ่าสัตว์ร้ายในชั้นที่ห้าได้จริงๆงั้นหรือ ก้าววิถีแห่งสัจธรรมที่เขาแสนภูมิใจและโอ้อวดอย่างยโสกลับพ่ายแพ้อย่างราบคาบสิ่งนี้ทำให้หวังเยี่ยนเฟิงรู้สึกถึงความอับยศอดสูที่ฝังลึกก่อนที่เขาจะได้คิดหาวิธีตอบโต้เจ้าแมลงชั้นต่ำที่น่ารังเกียจตัวนี้หลินหมิงก็พุ่งเข้ามาอีกครั้งคราวนี้เขาใช้มีด ข้าจะฟันมีดของเจ้าให้ขาด เพราะเขาเพิ่งจะสูญเสียพลังธาตุแท้ไปมหาศาลเขาจึงใช้พลังได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นหวังเยี่ยนเฟิงไม่มีเวลาใช้วิชาเก้าวิถีแห่งสัจธรรมเขาทำได้เพียงรวบรวมพลังธาตุแท้ทั้งหมดที่มีลงในดาบและพึ่งพาความแข็งแกร่งความคมและคุณภาพอันเหนือชั้นของมันเพื่อป้องกันหลินหมิง เขาตัดสินใจแล้วว่าถ้าเขาใช้ดาบรับหลินหมิงก็ต้องชักมีดกลับมิฉะนั้นมีดของหลินหมิงจะถูกฟันจนขาดกระจาย ทว่าเขาไม่ได้จินตนาการเลยว่าหลินหมิงจะไม่ชักมีดกลับแต่กลับใช้มีดล็อกกระดูกปะทะกับดาบตรงๆ ตูม ด้วยแรงระเบิดอันรุนแรงภายใต้การเข้าปะทะอย่างบ้าคลั่งของพลังธาตุแท้มีดล็อกกระดูกเล่มนั้นก็ถูกฟันจนแตกกระจาย ห้า หวังเยี่ยนเฟิงยังไม่ทันได้ตกใจหลินหมิงก็แผ่เสียงตะโกนลั่นและมีดล็อกกระดูกนั้นก็ระเบิดออกเป็นเศษเสี้ยวที่คมกริบหลายชิ้น ฉึก เศษเหล่านั้นเปรียบเสมือนอาวุธลับที่ระเบิดออกราวกับระเบิดที่พุ่งกระจายไปทุกทิศทาง ด้วยระยะที่ใกล้ขนาดนี้และความกระทันหันของอาวุธแบบนี้หวังเยี่ยนเฟิงไม่สามารถหลบพ้นได้แม้ว่าเขาจะมีวิชาเก้าเจ็ดสิ้นหวังก็ตาม อะกกกก หวังเยี่ยนเฟิงร้องโหยหวนอย่างน่าเวทนาขณะที่หัวไหล่หน้าท้องและต้นขาของเขาถูกเศษซากของมีดล็อกกระดูกทิ่มแทงเลือดพุ่งกระฉูดไปทั่วเศษชิ้นส่วนหนึ่งถึงขั้นแทงทะลุไหล่ของเขาไปตรงๆหลินหมิงกระโดดถีบเข้าที่หน้าอกของหวังเยี่ยนเฟิงอย่างแรงหวังเยี่ยนเฟิงกระอักเลือดออกมาคำโตขณะที่ร่างกระเด็นถอยหลังไปลูกเตะที่ฉับพลันนั้นทำให้ซี่โครงของเขาหักและส่งร่างเขาลอยละลิ้วไปเหมือนว่าที่สายป่านขาด หยุดมือ ขณะที่ลูกเตะของหลินหมิงส่งร่างหวังเยี่ยนเฟิงลอยไปอาวุโสวีก็พุ่งออกมาดั่งเสือดาวเก้าอี้ที่เขานั่งอยู่ถูกทำลายจนแตกละเอียดด้วยแรงระเบิดของพลังธาตุแท้ อาวุโสสวีรุดขึ้นไปบนเวทีราวกับพายุและรับร่างของหวังเยี่ยนเฟิงที่บาดเจ็บสาหัสไว้เขาหยิบขวดยาออกมาจากแขนเสื้อและทาให้เขาทันทีเขาเป็นเพื่อนเก่ากับพ่อของหวังเยี่ยนเฟิงย่อมต้องดูแลเขาอย่างดีเมื่อหวังเยี่ยนเฟิงบาดเจ็บถึงขนาดนี้เขาจะไปอธิบายกับเพื่อนของเขาได้อย่างไร หลังจากใส่ยาอันล้ำค่าเสร็จอาวุโสวีก็มองมาที่หลินหมิงด้วยสายตาที่มืดมนและทะมึงทึง เจ้าเด็กน้อยอายุยังน้อยแต่การกระทำกลับอำมหิตนัก ขณะที่อาวุโสสวีพูดออกมาแต่ละคำแฝงไปด้วยพลังธาตุแท้และราวกับลูกเหล็กที่พุ่งเข้าชนเต็มไปด้วยแรงกดดันมหาศาล เมื่อต้องเผชิญกับแรงกดดันจากปรมาจารย์ขอบเขตหลังสวรรค์ดวงตาของหลินหมิงหลีลงขณะที่เขาแอบโคจรเคล็ดวิชาความโกลาหลธาตุแท้ True Primal Chaos Formula ภายในกายเพื่อต้านทานแรงกดดันนั้นสีหน้าของเขาเรียบเฉยขณะกล่าวว่าหากท่านบอกว่าข้าอำมหิตเช่นนั้นสิ่งใดเล่าที่ไม่เรียกว่าอำมหิต หวังเยี่ยนเฟิงเพิ่งจะพยายามฟันแขนข้าขาดเมื่อครู่ข้าควรจะยื่นแขนออกไปให้เขาฟันตามใจชอบงั้นหรือ หากข้าไม่ตอบโต้ด้วยหมัดแล้วแขนข้าถูกตัดทิ้งไปท่านจะยังบอกว่าหวังเยี่ยนเฟิงอำมหิตหรือไม่ ดี เจ้ากล้าเถียงข้างั้นหรือ อาวุโสสวีพลันก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับแผ่เจตนาฆ่าฟันออกมาราวกับว่าอาวุโสสวีคนนี้คือเสือร้ายที่เลือกเหยื่อได้แล้วและพร้อมจะกระโจนเข้าใส่ทุกเมื่อ สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฝ่าวิถีเซียนยุทธ